บิ๊กโจ๊กเผยทราบแล้วเรื่องหมายเรียกแต่ยังไม่ได้รับเพราะตนไม่อยู่บ้านชี้ขอเวลาตรวจสอบว่าออกโดยชอบหรือไม่พร้อมเตรียมให้ทนายชี้แจง 19 มีนาคมนี้วันนี้ 17 มีนาคม 67 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจเปิดเผยทางโทรศัพท์ภายหลังที่ตำรวจสนทุ่งสองห้องนำหมายเรียกไปส่งให้ที่หน้าบ้านพักของตนว่าตนทราบแล้วว่าตำรวจสนทุ่งสองห้องมาส่งหมายเรียกและเพิ่งทราบเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแต่ตนไม่อยู่ ดังนั้นการรับหมายเรียกก็ต้องดูว่าเป็นการสอบสวนโดยชอบด้วยหรือไม่โดยวันอังคาร 19 มีนาคม ตนจะให้ทนายความแถลงข่าวและจะแจ้งเวลาให้ทราบอีกครั้งส่วนวันนี้ได้รับหมายเรียกแล้วหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่ามีคนโทรมาบอกแต่ต้องดูก่อนว่าเป็นหมายอะไรและมีการสอบสวนโดยชอบหรือไม่ชอบถ้าเป็นการสอบสวนโดยยังไม่ชอบการออกหมายเรียกก็เป็นการออกโดยไม่ชอบซึ่งวันนี้มีลูกน้องอยู่ที่บ้านและลูกน้องไม่สามารถรับหมายเรียกแทนได้เพราะตามกฎหมายจะต้องส่งต่อตนเอง ดังนั้นวันนี้จึงไม่มีการรับหมายเรียกเพราะตนไม่อยู่